ลายมาเป็นของที่เป็น practical ในชีวิตประจำวันของวิศวกรโยธาแล้ว เพราะว่าเบอร์ห้านี่ก็คือเรื่องของพวกวิเคราะห์นั่งร้าน เบอร์สี่ก็คือวิเคราะห์พวกโครงสร้างเดิมที่มีแบบแล้ว แล้วต้องการวิเคราะห์ non linear วิเคราะห์ว่าจุดไหนเกิด yield จุดไหนเกิด plastic kink ก่อน แล้ว failure มันจะเอ่อลุกลามไปที่จุดไหน เราจะต้องเสริมกำลังอะไรต่อไป ก็ได้ออกมาเป็น push over curve อันนี้มีมยผแล้วนะตัวเนี้ยมยผหนึ่งสามศูนย์สามไปเปิดดูได้เลย แต่ว่ายังไม่ค่อยมีคนพูดถึงเท่าไหร่นะนะฮะงั้นก็วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องของตัว buckling analysis กันนะครับ เป็นอีกหัวข้อหนึ่งนะครับ จริงๆแล้วการหา buckling analysis ก็คือการหาตำแหน่งที่เราเรียกว่า bifurcation point การวิเคราะห์ดังกล่าวเนี่ยบางครั้งเราเรียกว่า eigen value analysis นะฮะคือค่าแรงเดียวกันแต่ว่าหมวด shape ของเราเป็นทั้งในแนวตั้งก็ได้หรือโค้งก็ได้ นั้นมันจะเกิดขึ้นถ้าค่าแรงกด หรือค่า P ที่เกิดขึ้นเนี่ยมันมีค่าเท่ากับค่าค่าหนึ่ง ซึ่งคนที่วิเคราะห์ค่านี้ได้เป็นคนแรกก็คือออยเลอร์ เราก็เลยตั้งชื่อว่า Euler buckling load เพราะออยเลอร์นี่เก่งมากออยเลอร์นี่น่าจะยุคสมัยประมาณปีพันแปดร้อยกว่า ตอนนั้นเรายังรบกับพม่าอยู่เลย แต่ว่าออยเลอร์เขาคิดตรงนี้ได้แล้ว ผมจำปีไม่ได้ต้องไปเปิดดู แต่ทุกคนน่าจะเคยได้ยินชื่อออยเลอร์เนี่ยเป็นคนบอกว่าถ้าคุณมีโครงสร้างชะลูดชะลูดเนี่ยแล้วถ้าเกิดว่าคุณเอาแรง P ไปกดมันเนี่ย ถ้าค่าแรง P ถึงค่า P critical เนี่ย ค่าค่านี้เนี่ย มันก็จะจุดถึงจุด bifurcation ของมัน ก็คือเป็นจุดสูงสุดที่มันจะรับแรง ก็จะค่า Euler load ก็คือ pi square E I L square นะครับ ซึ่งตรงนี้ก็จะมีวิธีการวิเคราะห์ผมไม่คงไม่พูดถึงละ แต่ว่าไอ้สมการเนี่ยคือสมการที่ติดใจผมตลอด เพราะว่าตอนที่ผมเรียนผมไม่รู้เรื่อง แต่ผมเข้าใจแล้วว่ามันคืออะไรนะ แต่ว่าก็ไม่เป็นไร มาที่มาคืออะไรจริงอยากจะให้ฟังผมพูดแล้วจะเข้าใจว่าไอ้สมการที่เป็นสมการคล้ายๆกับ differential equation สมการอนุพันธ์พวกนี้ที่เราบอกว่าโอ้มันคืออะไรว่าไม่อยู่อะไรเลย แต่จริงๆแล้วมันคือพื้นฐานของ เอฟ อี เอ็ม เพราะว่า เอฟ อี เอ็ม แต่ละการวิเคราะห์เนี่ยแต่ละการวิเคราะห์แต่ละการวิเคราะห์เนี่ยที่ผมพูดถึงเนี่ย static response time history nonlinear buckling analysis เนี่ยมันเป็นการแก้สมการอนุพันธ์ในแต่ละแบบแต่ละแบบแต่ละแบบ คือมันต้องมีสมการอนุพันธ์ตั้งต้นก่อน และ เอฟ อี เอ็ม เนี่ยก็เอาไอ้สมการอนุพันธ์เหล่านี้มาแก้ไอ้สมการอนุพันธ์ที่เราเรียนที่เราเรียนไม่รู้เรื่องนั่นแหละ แต่ปัจจุบันแน่นอนเราไม่ต้องมาแก้แบบแก้สมการอนุพันธ์แล้วเราใช้โปรแกรมคอมพิวเตอร์ทำแต่ว่า basic ก็คือการแก้สมการอนุพันธ์ นะฮะก็ก็อันนี้ก็เป็นเอ่อโอเค ก็ข้อจำกัดของ linear elastic buckling นะฮะ อย่างที่พูดถึงก็คือ อันนี้จะขอข้ามไปนะครับ โอเค แล้วก็มีเรื่องของตัวเอ่ออ่าเดี๋ยวเดี๋ยวจะกลับมาตรงนี้นิดนึงนะฮะอ่ะเอาตรงนี้ก่อน งั้นการใช้โปรแกรม เอฟ อี เอ็ม นะครับ เพื่อคำนวณ buckling load เนี่ย ก็คือเป็นการออกคำสั่งให้โปรแกรมทำ buckling analysis ให้เรานะครับ เราก็มีโมเดลของ structure อยู่หนึ่งอัน เราก็ไปขึ้นโมเดลนะครับ หลังจากที่เราใส่โมเดลเสร็จ ไม่ว่าจะโครงสร้างเราจะเป็นอะไรก็แล้วแต่ แล้วที่ผมพูดเนี่ยไม่ได้ว่าจะ limit เฉพาะนั่งร้านนะ ทุกโครงสร้าง เราก็ใส่แรงเข้าไป แรงที่ใส่เราเรียกว่า พี วี อันนี้เป็นใส่เข้าไปสักค่าค่าหนึ่งให้มันมีจุดตั้งต้น แล้วต้องได้ pattern ด้วย คือเช่นใส่แรงทุก node เท่ากันหมด ใส่เข้าไป อาจจะใส่เป็นหนึ่งกิโลนิวตันสองกิโลนิวตันไม่เป็นไร แต่ขอให้มี pattern ของมัน มีรูปแบบของมันว่าจุดแต่ละจุดแรงเป็นเท่านี้เท่านี้นี้ แล้วก็จากนั้นก็ให้โปรแกรมไปวิเคราะห์ buckling analysis โปรแกรมก็จะไปแก้สมการอนุพันธ์ แล้วก็จะหาเป็น buckling load มาให้เรา เรียกว่า P critical คือหาค่า Euler load เฉพาะของโครงสร้างนี้ โดยมันจะให้ค่าที่เป็น buckling factor คือ lambda เราก็เอา lambda ตัวนี้เป็นสัมประสิทธิ์ที่โปรแกรมคำนวณออกมาเนี่ยมาคูณกับค่า P ที่เราใส่เข้าไป ถ้าเราใส่ P มาก lambda ก็น้อย ถ้าเราใส่ P น้อย lambda ก็เยอะ แต่สุดท้ายมันจะได้ P ซี อาร์ เท่ากันนะครับอ่ะผมจะให้ลองดูตัวอย่างของการใช้ ETABS เราไม่ได้สอนซอฟต์แวร์ให้เห็นวันนี้เพราะมันไม่ได้เป็นเวิร์กช็อปงั้นในตัว ETABS เนี่ย load case data เนี่ย มันก็จะมีวิธีการวิเคราะห์ให้เราเยอะแยะเลย ที่ผมพูดถึง linear static ใช่ไหมฮะที่เรารู้จักกันคุ้นเคยกันดี non-linear static response spectrum time history แล้วมันก็จะมีตัว buckling ให้เราเลือก ไอ้นี่แหละ ที่จะเป็นหาตัวหา Euler buckling load ถ้าเราไปเปิดดูในโปรแกรมเนี่ยมันก็จะมี แล้วทุกทุกโปรแกรมก็จะมีคล้ายๆกันนะครับ เราก็จะเลือกตัว buckling นะครับ เสร็จแล้วเอ่อ buckling load มันก็จะคำนวณขึ้นจากตัว load ที่ใส่เข้าไป เป็น load ที่เราใส่เข้าไปนะครับ แล้วก็โปรแกรมจะคำนวณค่า buckling factor มาให้เรา แล้วก็ buckling factor มาคูณ load มันก็จะกลายเป็น buckling load นะ เนี่ย อันนี้เป็นตัวอย่างของ ETABS รู้สึกจะเป็นเวอร์ชันสองพันสิบสาม ที่ผมเอามา ก็จะมีค่าตาราง table แล้วก็แสดงค่า buckling factor มันก็จะแสดงภาพมาว่า buckling factor แต่ละโหมด โหมดหนึ่ง factor เท่าไหร่ โหมดสอง โหมดสาม โหมดสี่ โหมดห้า โหมดหก โหมดเจ็ด แล้วก็ค่า buckling factor นี้ ซึ่งเราเรียกว่าตัว lambda เอาไปคูณกับค่าแรงที่ใส่ ก็จะกลายเป็น buckling load ง่ายแบบนั้น แต่แต่พวกเราไม่ค่อยรู้ ไม่ค่อยรู้กัน แต่มันง่ายนะฮะฉะนั้นเนี่ยของที่ง่าย ๆ เราก็ควรที่จะไปศึกษาว่าทำอย่างไรนะฮะอ่ะอันนี้ก็ลองทดสอบตัวอย่างของการใช้ เอฟ วี เอ็ม ในการหา buckling load อันนี้เพิ่มมี full scale load test อยู่ตัวหนึ่งของระบบ Link Lock System มีการทดสอบแบบ full scale เลยนะครับ ก็อันนี้ก็เป็น arrangement ความสูงที่ หก เมตรนะครับ แล้วก็เบรกด้านหนึ่งก็เมตรยี่สิบ อีกด้านหนึ่งก็เมตรแปดสิบนะครับ โอเค อันนี้ก็เป็นแปลนที่เห็นแดงๆก็เป็นขานั่งร้านแต่ละขา แล้วก็มีการนี่คือภาพการทดสอบ แล้วก็มีการวัดค่าแรงนะครับ อันนี้จะเห็นว่ามีอยู่สี่ขา มีอยู่สี่ขา ก็จะมีกราฟนะครับ แล้วก็จะมีการติดตัววัดการเสียรูปด้านบนคล้ายๆจาก transducer ติดที่แต่ละขาด้านบนเนี่ยว่ามันยุบมาเท่าไหร่ ก็ทำให้เรามีกราฟสี่เส้น แต่กราฟทั้งสี่เส้นเนี่ย มันแสดงค่าแรงทั้งหมดก็คือ total force ก็คือสิบ total force ก็คือแรงที่ใส่เข้าไปตรงแม่แรงด้านบนสุด แล้วแม่แรงด้านบนเนี่ยจะมีการ transfer แรงลงมาที่ขาทั้งสี่ขา ก็บอกว่ามัน fail หรือเกิดการดุ้งหรือเกิดการ buckling ตอนที่แรงประมาณ สิบหก ตันกว่า สิบหก ตันกว่านะ อันนี้ก็แปลว่าแรงในแต่ละขาเนี่ย สี่จุดหนึ่งสี่ ตันโดยประมาณนะครับ ทีนี้เราก็ลองใช้โปรแกรม เอฟ วี เอ็ม Simulate การทดสอบ ที่เราเห็นตัวนี้ก็คือเป็นการใส่ตัวคานเหล็ก ซึ่งแรงที่จะกระทำตรงจุดนี้เนี่ย มันก็จะ distribute เข้าสู่ขาทั้งสี่ขานะฮะ distribute ไป แล้วก็ก็ทำการวิเคราะห์โดยใช้โปรแกรม ETABS อย่างที่พูดถึงนะครับ ก็ได้ออกมาว่ามี mode shape ที่เห็นเนี่ยมันมีหลายโหมด เพราะว่าเวลามัน buckling มันเกิดขึ้นได้หลายแบบ มันจะ buck ทางแกน x buck ทางแกน y buck แบบเป็น curve side curve เดียวหรือว่า buck แบบกลับด้าน กลับไปกลับมา มันก็เลยมีเป็น mode shape หลายๆ mode shape มันขึ้นอยู่กับวิธีที่มันจะเกิดการ buckling นะฮะเนื่องจากการทดสอบนี้เขาควบคุมให้มันเกิดการ buckling ในโหมดที่สอง งั้นค่า factor ที่ได้คือ แปดสิบหกจุดหนึ่งหนึ่ง แล้วก็คำนวณ ค่า critical load P critical ก็ จากเนื่องจากมันมี dead load อยู่ dead load เนี่ยมันใส่ตั้งแต่ตอนแรกอยู่แล้ว แล้วก็ live load นะครับ แล้วก็มาคูณกับตัว lambda ก็ทำให้เราหาค่า buckling load ได้เท่ากับ สี่จุดสี่เจ็ด ตัน ก็ใกล้เคียง กับผล test แต่ผล test เนี่ยมันก็ต่ำกว่า ก็อย่างที่บอกว่ามันก็มีหลายปัจจัย นะที่ทำให้ผล test เนี่ยมันได้ค่าต่ำกว่า เพราะว่าต้องอย่าลืมว่าไอ การทำ เอฟ อี เอ็ม เนี่ยมันเป็นสภาพที่ perfect แต่ว่าเวลาเราของจริงเนี่ย มันอาจจะมี การเสียรูป ซึ่งการเสียรูปมี สอง แบบ เป็น geometry เริ่มต้นของตัวนั่งร้าน ซึ่งเราไม่สามารถทำให้มันตรง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้ มันจะมี สอง แบบ แบบแรกเขาเรียกว่า out of plumb out of plumb นี่คือหลุดหลุดดิ่ง P L U M B หลุดดิ่งออกไป มีระยะดิ่งที่มันหลุดออกไป กับอันที่สองก็คือ out of straightness คือหลุดความตรง คือมีความโค้ง แต่ว่าจุดต้นกับจุดท้ายเนี่ยอยู่ที่เดียวกัน แต่ว่าระหว่างกลางมีการดุ้งออก สองอันเนี้ย ใน เอฟ อี เอ็ม เนี่ย เราไม่ได้ simulate เข้าไป แต่ในของจริงมันมี เพราะฉะนั้นผล test มันก็จะให้ค่าที่ต่ำกว่า ผล เอฟ อี เอ็ม เช่นอันนี้ได้ สี่จุดหนึ่งสี่ เป็นผล test แต่ว่า ใน ค่าที่เราได้ ปกติตรงนี้จะถูก ครอบคลุมโดย factor of safety นั่นคือหน้าที่ของ factor of safety มันต้องเผื่อปัจจัยเหล่านี้ให้แล้ว แต่ว่าจะใช้ factor of safety เท่ากับสอง คุณต้องคุม คุณต้องคุม tolerance ก็คือการเบี่ยงเบน ไม่ว่าจะเป็นระยะ out of plumb หรือว่า out of straight เนี่ยตรงนี้ให้อยู่ตามเกณฑ์มาตรฐานก่อน นะฮะ ซึ่งในมาตรฐานต่างประเทศใน บี เอส หรือว่าในมาตรฐานออสเตรเลียนิวซีแลนด์ standard เนี่ย มันก็จะมีการพูดถึงค่าที่รับได้ หรือค่า allowance ของ ระยะ out of plumb ระยะ out of straightness ว่าต้องไม่เกินเท่าไหร่ ถ้าอยู่ในขอบเขตนั้น เราก็ใช้ factor safety ตามโค้ด ใช้สอง แต่ถ้าเราควบคุมไม่ได้ เราก็มีสองทางก็คือต้องใช้ factor of safety ที่มากขึ้น อาจจะเป็นสาม หรือไม่เราต้องใส่ค่า out of plumb ตัวนี้เข้าไปในโมเดลเลย เข้าไปในโมเดลเลย ใส่ได้ไหม ก็ใส่ได้ แต่ว่ามันก็จะเป็นเรื่องที่ customize เพราะว่าเราต้องไปดูแต่ละอันแต่ละอัน ซึ่งก็จะไม่ไม่ practical ว่าแต่ละอันเนี่ยมันโยเท่าไหร่ วิธีการใส่ก็คือแทนที่คุณจะใส่ตัว buckling load เนี่ย แทนที่คุณจะโมเดล โครงสร้างรับขาตรงเนี่ย คุณก็สามารถที่จะโมเดลให้ node มันเยื้องไป ก็กำหนด node ให้มันเยื้องไป แนวนี้แนวบนกับแนวล่างไม่ตรงกัน แล้วก็ใส่แรง P เข้าไป อันนี้มันก็จะเป็นการ simulate out of plumb หรือว่าเป็นการ simulate out of straightness หรือ member นี้อาจจะใส่ออกมาเป็น node เราสามารถกำหนดตำแหน่งได้ว่าจะให้ node อยู่จุดไหน พิกัด x พิกัด y พิกัด z ก็ขึ้นอยู่กับค่าสูงสุดที่เราวัด ถ้าเราไปควบคุมการติดตั้งว่ามันมีระยะตรงนี้เท่าไหร่ แล้วก็เอามาใส่เข้าไปเป็นเขาเรียกว่าเป็น initial geometry มาเราก็สามารถจะคำนวณค่า P มันก็จะได้ใกล้เคียงของจริงมากขึ้นนะครับ แล้วก็ถ้าเราไม่ใช้วิธีการไปย้ายตำแหน่ง node ก็มีอีกวิธีหนึ่งนะครับ ก็คือมาตรฐาน บี เอส ห้าเก้าเจ็ดห้า แนะนำว่าไอการที่คุณย้ายตำแหน่ง node ให้เยื้องออกไปเนี่ย ไม่ว่าจะเยื้องภายใน member หรือเยื้องทั้งโครงเนี่ย เราสามารถจะ simulate ได้โดยคล้ายๆกับว่าใส่เป็นแรงด้านข้าง เหมือนกับมีแรงด้านข้างกระทำกับมัน แรงแนวราบเอาแรงเข้าไปใส่เพิ่มคือจะใส่เฉพาะแรงแนวดิ่ง ให้ใส่แรงด้านข้าง เพราะฉะนั้นตอนที่หา buckling analysis เนี่ยเราจะต้องมีแรงแรงตามแนวดิ่ง แล้วเพื่อที่จะเอา lambda มาคูณ แต่ว่าภายใต้แรงแนวดิ่งเนี่ยเราใส่แรงด้านข้างเข้าไปด้วย เป็น lateral load เข้าไป lateral load ใส่เท่าไหร่ ถ้าดูตาม British Code บอกว่าให้ใส่อย่างน้อย สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ของแรงแนวดิ่ง หรือแรงใส่แรงด้านด้านข้างจริงที่เกิดจากแรงลม แต่ว่าถ้าเราไปเอาแรงลมของมยผมาใส่ อันนั้นมันก็จะเป็นแรงลมที่ based on ห้าสิบ ปี ใช่ไหมฮะ ห้าสิบ ปีนะฮะเออซึ่งแน่นอนก็เป็นแรงลมสูงสุดในรอบ ห้าสิบ ปี เท่ากับ design life ของตัว structure design life ของตัว structure เราบอกว่าเราออกแบบ ห้าสิบ ปี ซึ่งถ้าเราเอาอารมณ์นั้นมาใช้มันก็ดูเวอร์ไปนิดนึง เพราะว่านั่งร้านมันไม่ได้มีอายุ ห้าสิบ ปี แต่ว่าค่าแรงลม ห้าสิบ ปีในมยผหนึ่งสามหนึ่งหนึ่งเนี่ย เราเอามาใช้ออกแบบโครงสร้างหลักได้ เพราะเราถือว่าโครงสร้างหลักเนี่ย ถ้ามันจะอยู่ ห้าสิบ ปี มีโอกาสที่มันจะไปโดนแรงลมขนาดนั้นได้ ตามที่มาตรฐานกำหนด แต่ว่าถ้าเป็น temporary structure นั่งร้านเนี่ย มันแป๊บเดียวเอง เพราะฉะนั้นเราอาจจะบอกว่าถ้าอย่างนั้นเราไม่ใช้ถึง ห้าสิบ ปี เอาแรงลมสูงสุดใน สิบ ปี สิบ ปีก็ต้องมีการ convert convert ค่าแรงลมจาก ห้าสิบ ปี เป็นแรงลมที่ สิบ ปี มันก็ convert ได้โดยใช้หลัก ทางสถิติ ซึ่งถ้าไปเปิดดูมยผหนึ่งสามหนึ่งหนึ่งเล่มนี้ดีนะฮะเขาจะมี commentary เขาจะมีการพูดถึง ratio ในการที่จะ adjust ค่าแรงตาม return period ว่าเราจะเอา สิบ ปี ห้าสิบ ปี ยี่สิบ ปี มันมีตัว adjust factor อยู่นะฮะ แต่มันไม่ได้มีโค้ดชัดเจนว่าการออกแบบ temporary structure เนี่ย เราควรจะใช้แรงลมกี่ปี มันไม่ได้มีโค้ดชัดเจน อันนี้ก็ต้องขึ้นอยู่กับวิศวกรละนะฮะ แต่บางคนสิบปี บางคนก็บอกขอสิบห้าปี แล้วแต่เลย แต่บางคนบอกว่าไม่ไร ก็เราเราไม่ได้คิดแบบนั้น เราก็คือคิดว่าเอาแรงแนวราบเนี่ยเป็น สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ของแรงแนวดิ่งเลยได้ไหม ก็ได้ ก็เป็นไปตาม British Standard ห้าเก้าเจ็ดห้า ก็แปลว่าการที่เราใส่โมเดลเข้าไปใส่แรง พี วี แล้วก็จะให้มีแรงด้านข้างบ้าง ก็คิดเป็น สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ของ พี วี เราก็จะ run มันก็ทำให้ตัว critical load น้อยลง เพราะว่าโครงสร้างมันก็จะเกิดการเซไปนะครับอ่ะอันนี้ก็เป็นตัวอธิบายรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับโอเค ก็สุดท้ายนะครับ ก็เป็นเรื่องของการเอ่อถ้าเราไปคำนวณแล้ว เราพบว่ามันไม่ผ่าน factor of safety ไม่ได้นะก็คือคำนวณจากแรงที่ได้จาก buckling load หารด้วยแรงในแต่ละขาเนี่ย เราก็อาจต้องแก้ปัญหาโดยเฉพาะยิ่งในกรณีนั่งร้านชะลูดชะลูดเนี่ย การที่จะเพิ่มตัวหารนะ factor of safety เท่ากับ P critical ส่วนด้วย P ที่กระทำการที่จะเพิ่มให้ตัว P critical สูงขึ้น ถ้าเราอยากจะได้ factor of safety ที่สูงขึ้น เราก็มี สอง วิธีก็คือทำให้ตัวบนสูงสูงขึ้น กับทำให้ตัวล่างต่ำลง factor safety ก็จะมากมากขึ้น การที่จะทำให้ตัวบนสูงขึ้น วิธีการหนึ่งก็คือลดค่า K หรือทำให้โครงสร้างไม่เซ ก็โดยการติดตั้ง bracing เข้าไป แต่ไม่ต้องติดตั้งทุก bay จะติดตั้ง bay เว้นสาม bay bay เว้นสาม bay อันนี้มี standard ของทางมาตรฐานบางประเทศที่จะแนะนำหรือเป็น guideline แต่จริงๆเราก็สามารถจะทดลอง ถ้าเรามีโปรแกรมเราก็ลอง run ดูเลย ว่าเราติดอย่างเงี้ย ที่ผมเอามาเนี่ยส่วนใหญ่เขานิยมแบบนี้ ก็คือ bay เว้นสอง bay นะฮะ มันก็จะทำให้ค่า K ลดน้อยลง K L R ก็ต่ำลง P C R buckling factor จะสูงขึ้น มันก็ buck ยาก buck ยากปั๊บ อันนี้ก็จะสูงขึ้น ถ้ามันยังสูงขึ้นแล้ว factor safety มันยังไม่ได้ ก็ต้องลด P อีก ลด P ก็ไปทำให้เพิ่มจำนวนขา โดยการลด เมื่อกี้เราใช้ หนึ่งจุดสอง เมตร หนึ่งจุดแปด เมตร อาจจะเป็นจุดเก้าคูณจุดสอง มันก็คล้ายๆกับว่าในพื้นที่เท่ากันเนี่ย ถ้าเรามีขาที่มากขึ้นเนี่ย ค่าแรง P มันก็จะลดน้อยลง ก็จะทำให้เราคำนวณ factor of safety ได้นะครับอ่ะอันนี้ก็เป็นตัวอย่างของการวิเคราะห์ให้กับโครงการหนึ่งนะครับ ที่ความสูง สิบหก เมตร ว่าเราควรจะมี arrangement เป็นแบบไหน แล้วก็จะหาแต่ละแต่ละ arrangement เนี่ย เราก็บอกเข้าไปว่ามันจะมี factor of safety เนี่ยเท่าไหร่นะเช่นถ้าเกิดคุณไม่ติดตั้ง bracing factor of safety ถ้าคุณเอาสูง สิบหก เมตร คุณก็จะได้จุดเก้าแปดนี่พังนะหรือถ้าคุณต้องให้มัน bay มันแคบเข้าก็จะได้ หนึ่งจุดหกแปด แต่ถ้าเกิดคุณจะติดตั้ง bracing นะครับทำยังไงที่จะให้ได้ สองจุดสอง เอ่อเป็นลักษณะของ center brace เป็น alternate bracing ราคา factor of safety จะได้เป็น สองจุดเจ็ด อันนี้ก็ไปวิเคราะห์แต่ละ scenario ให้เห็นหมดเลยนะครับ ก็เป็นตัวอย่างของการวิเคราะห์ทั้งหมดนะครับ อันนี้ก็ถือว่าเอามา